กระบาลเขาใหญ่ แข้งขาใหญ่
ครับ
ใหญ่เกินฝ่ามือของหนูอีกอะค่ะพี่บุญสมเป็นของดีของเมืองศรีสะเกษอีกหนึ่งตัวเลยนะคะนี่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่ไหนคะพี่เต๋อซูเปอร์บิ๊กฟาร์มนะคะพื้นที่นี้เราตั้งอยู่ตรงไหนคะพี่บุญส่ง
บิ๊กฟาร์ม
ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ เมื่อก่อนที่อยู่ด้านหลังของคุณแม่แล้วก็พี่บุญส่งนี่ถือเป็นพ่อพันธุ์หลักของฟาร์มเลยใช่ไหมคะพี่บุญส่ง
ครับผม
ชื่ออะไรคะพี่บุญส่ง
เจ้าภูเขาไฟครับผมได้มา จากอุทัยธานีโดยรับช่วงต่อจากพี่ไพบูลย์ปัญญาคำนะครับก็คือผมไปเจอ
ค่ะ
เจ้าภูเขาไฟประมาณงานอุทัยปีน่าจะปี60นะถ้าผมจำไม่ผิด
ที่งานประกวดหรือว่าอะไรอะคะพี่
ไปงานประกวดไปดูควายประกวดที่อุทัยแต่เผอิญว่า ได้ไปเจอภูเขาไฟอยู่ที่คอกป้าแจ้วท่านรองอเนกนะฮะพี่สาวท่านรองอเนกไปเห็นแล้วผมก็ปิ๊งเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
<laughs> ชอบเลย
ชอบ
แต่ขอเปลี่ยนมือกับพี่เขาเขาไม่ยอมนะไม่ยอม
อืมค่ะ
นะฮะก็ไปเห็นครั้งแรกก็โหประทับใจด้วยแข้งขาด้วยควายเล็กทำไมแข้งขามันใหญ่จังเขาก็สวยอะไรก็สวยหมดมันชอบไปหมดตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามคุยกับพี่เขาพี่เขาก็ไม่ปล่อยจนผ่านไปประมาณสัก2 ปี
อื
นะฮะผ่านไป2
ม
ปีพี่เขาก็เลยได้ทักมาหานะครับ
2 ปีเลยเหรอคะพี่
2 ปีถึงจะได้เพราะว่าพี่เขามีพ่อพันธุ์หลายตัว
โหนานพอ ค่ะ
นะเขาเลยอยากแบ่งให้แล้วผลสุดท้ายผมก็ได้มาเมื่อก่อนที่เจ้าเทอร์โบแล้วก็
พี่มาเปลี่ยนชื่อทีหลัง
มาเปลี่ยนชื่อที่หลังเมื่อไม่นานมานี้เองเหตุผลเพราะว่ามันจะมีชื่อเทอร์โบอยู่หลายตัว
อ๋อ
ก็เลยกลัวพี่น้องสับสนก็เลยยังขอเปลี่ยนเป็นเจ้าภูเขาไฟให้มันคล้องกับจังหวัดศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟแล้วก็อย่างนี้นะฮะ
อ๋อก็คือตอนนี้ทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษดังพอสมควรก็เลยใช้
ก็คนรู้จัก
จุดเด่นของเขาคือยังไงบ้างคะพี่บุญส่งของเจ้าภูเขาไฟอะค่ะเด่น
ที่เห็นครั้งแรกที่ประทับใจครั้งแรกก็คือเรื่องแข้งขา
ค่ะ ค่ะ
ทรงเขามันด้วยสรีระซึ่งตอนอายุช่วงนั้นผมพี่ไปเจอมันปีเศษเนี่ยประมาณ13 เดือน
ค่ะ
เห็นแข้งขามันใหญ่ ในส่วนตัวก็เป็นคนชอบควายใหญ่อยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็คือจะเน้นเรื่องใหญ่ <laughs>
ค่ะ
จะสายไหนก็ได้ขอให้มันใหญ่เราก็ชอบใหญ่ทีนี้เผอิญว่าไปเห็นตัวนี้
อืม ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทำไมชอบใหญ่
โอ้แต่เขา ค่ะ
เพราะผมนี่ชอบลุงเพชร
อ๋อ
เป็นคนชอบลุงเพชรเพราะควายในฝันว่างั้นเถอะ ผมเห็นลุงเพชรตั้งแต่ยังไม่หย่านมนะฮะ
อืม
ก็พยายาม ขอกับนาติ๊ก
ค่ะนาติ๊กไม่ยอมใจอ่อน
ไม่ยอมใจอ่อนแล้วครับก็เลยมีโอกาสมาเจอตัวนี้ก็เลยตัดสินใจเลยครับว่า
อืม
ยังไงก็ตามซื้อตัวนี้ นะฮะ2 ปีนะฮะเผื่อจะได้มาก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ
อืม โหแต่ อย่างที่พี่บุญส่งบอกคือกระบาลเขาใหญ่แข้งขาใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะดูช่วงหน้าช่วงเขาของเขานี่ใหญ่ใหญ่เกินฝ่ามือของหนูอีกอะค่ะพี่บุญส่งนอกจากแข้งขาใหญ่กระบาลเขาใหญ่แล้วแล้วตรงไหนที่มีความแตกต่างจากตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ ครับ คือพี่มองไปเรื่องของสายพันธุ์
ค่ะ
คือสายพันธุ์เท่าที่ทราบมาเนี่ยควายตัวนี้เกิดที่ของคอกน้องมิ้นพรณรงค์ฟาร์มที่อุทัยธานีนะฮะเป็นลูกของเจ้าโชกุนแล้วก็แม่เลิฟมันเป็นสายดังในอดีตของอุทัยก็คือสายสุดหล่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นสายสุดหล่อแล้วก็บวกกับแม่ของเขาเนี่ยเป็นสายเพชรอุดร
ค่ะ
เป็นลูกของดาวเหนือของบิ๊กไอฟาร์มสองสายระหว่างอีสานกับ
อืม
อุทัย
อุทัยธานี
มาบวกกันพี่ว่ามันน่าจะลงตัวแล้วก็เป็นสายต่างได้ทั้งเนื้อทั้งหนังได้ทั้งโครงสร้างพี่ก็เลยมองเลยชอบ
ค่ะ อ่า อืม
<laughs> เลยชอบเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็เลยพยายามขอพี่เขามาหลายปีผลสุดท้ายก็ได้มาครอบครอง
ทำไมถึงจุดหักเหอยากมาเลี้ยงควายเพิ่มเติมอะคะพี่
ก็คือพอเราอายุมากขึ้นนะครับคือเราก็เป็นลูกเกษตรกรแล้วก็เรามีพื้นฐานมาจากเกษตรอยู่แล้วทีนี้พอเรา
ค่ะ ค่ะ
ทำงานไปสักระยะหนึ่งพอเราพอยืนได้
ค่ะ
เราก็เลยอยากกลับมาอนุรักษ์เพราะผมมองเห็นว่าเอ๊ะทำไมสังคมเราทุกวันนี้ทำไมไอ้เกษตรกรไทยทำไมมันจนแท้
อ่าจริงจริงจริง
<laughs> มันหนีความยากจนไม่พ้นเขาว่าโง่จนเจ็บ
ค่ะ อ่า
นะซึ่งพวกเราได้ยินกันอยู่แล้วโง่จนเจ็บเนี่ย ทำไมพี่น้องเราทำไมจึงจนจังทำไม ต้องไปพึ่งแต่ข้าวพึ่งแต่
อื ม
มันพึ่งแต่ไอ้พวกสินค้าที่เอาไปให้ในทุนน่ะนะ
ค่ะ
ผมก็เลยมามองว่าเอ๊ะ สมัยก่อนทำไมเขาเลี้ยงลูก ได้เรียนหนังสือทำไมเขาไม่เป็นหนี้เป็นสิน
อือฮึ
พี่ก็มองไปเนี่ยคิดมาตั้งนานแล้วล่ะว่าเอ๊ะสิ่งที่โบราณเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเนี่ยเขาก็อาศัยธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ
อาศัยธรรมชาติแล้วก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงประจำครอบครัวทุกคนสมัยก่อนเนาะคนสมัยก่อนทำไมเขาไม่ติดหนี้ติดสินเยอะเหมือนรุ่นเรา
อืม ค่ะ
พี่สังเกตดูว่าครอบครัวไหนที่มีวัวครอบครัวไหนที่มีควายเนี่ย
อืม ค่ะ
หนึ่งเขาไม่เป็นหนี้เป็นสินหรือเป็นก็จะน้อย
อ๋อ อ่าค่ะ
หรือ ลูกเต้าเขาก็ไม่ดื้อ ไม่ซน
อืม เพราะว่าเขามีงานให้ทำ
ถูกเขามีงานทำแล้วจิตใจเขาจะอ่อนโยน
อ๋อ ค่ะ
พี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรากลับไปตรงนี้ไหมเราไป
อืม
ฟื้นฟูให้ชาวบ้านหรืออยากเป็นส่วนหนึ่งให้พี่น้องเรา ได้หันมาเห็นคุณค่าวัฒนธรรมของเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ปลูกข้าวอย่างเดียวคือแถวบ้านพี่เนี่ยส่วนมากก็จะปลูกข้าวกัน
อ่า
ซึ่งราคาข้าวเมื่อ30
อืม
ปีที่แล้วกับราคาตัวนี้ก็ไม่หนีกัน
พี่บุญส่งมีแนวทางที่จะช่วยเหลือเกษตรกรยังไงบ้างคะอย่างมีการโครงการรีดน้ำเชื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็มีอยู่2อย่างก็คือรีดน้ำเชื้อกับผสมจริงนะครับ
อืมค่ะ
ในส่วนตัวผมก็ ทำน้ำเชื้ออยู่แล้วครับราคาก็เกษตรกร เข้าถึงได้นะครับแล้วก็ในส่วนของผสมจริงก็
ค่ะ
ราคาไม่สูงมากนักนะครับ
อืม
แต่หลักจริงๆเราก็อยากจะเน้นการผสมเทียมเน้นขันเชื้อนะครับ
ค่ะในการผสมเทียมอย่างเงี้ยโดสละเท่าไหร่อะคะพี่บุญส่ง
ก็ตอนนี้ผมขายอยู่โดสอยู่ประมาณโดสละ500 บาทนะฮะโดสละ 500ครับ
อืม 12โดสก็
12โดสก็ 5,000 นะครับ
5,000 บาทนะคะ
ครับครับก็ไม่ถือว่าแพงจนเกินไปเนาะ
ใช่ เกษตรกรท่านใดนะคะสนใจภูเขาไฟอย่างนี้ก็ลองมาดูน้ำเชื้อหรือว่าสั่งน้ำเชื้อได้จากที่ไหนบ้างคะพี่บุญส่ง
ต่างที่ พี่โดยตรงแล้วก็ กับ คุณหมอที่เป็นตัวแทนน้ำเชื้อแต่ละพื้นที่นะฮะก็กืระจายไปหลายพื้นที่พอสมควรละควายพี่ยังคนยังไม่รู้จักเยอะ
อ ม ค่ะ ค่ะ
<laughs> ยังไม่รู้จักเท่าไหร่ก็บางจังหวัดอาจจะยังไม่มีนะฮะบางจังหวัด
โห แต่ภูเขาไฟนี่คือแข้งขาเขาใหญ่อะไรใหญ่ทุกอย่างเลยนะคะดู
ก็ เท่าที่ผมตะเวนดูควายมาก็ถือว่าผมอยู่ในวงการควายมาก็ร่วม10 กว่าปีเนาะ
โอ้นานมากเลยนะคะเนี่ย10 ปีนี่ถือว่าไม่ใช่มือใหม่เลยนะคะเป็นมือเก่ามากเลยนะ
ไม่ ก็ถามว่า
แบบว่า
ไปดูเฉยๆแต่ไม่กล้าซื้อ
ค่ะ เอาแล้วพี่บุญส่งอย่างนี้พี่บุญส่งเลี้ยงควายมากี่ปีแล้วคะตอนเนี้ย
ก็จริงๆแล้วพี่เลี้ยงควายมา10 กว่าปีแล้วล่ะ
10 กว่าปีแต่
แต่ไม่กล้าซื้อเป็นควายบ้านๆควายอันนั้นน่ะเพราะว่า
อ๋อจำ
ราคามันโหเมื่อก่อนนี้ ราคาก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ยังมองว่ามันแพงอยู่ไง
ค่ะ
<laughs> เมื่อสมัยไอ้ เจ้าปังแปดริ้วเมื่อก่อนพี่ชอบ
อืม ค่ะ
เจ้าปังแปดริ้วตั้งแต่ยังไม่หย่านนมก็ตามว่า จะซื้อก็ไม่กล้าซื้อ
อ่า
<laughs> เพราะว่าเรามองว่าโหควายอะไรราคาหย่านมราคาเมื่อ10 ปีที่แล้วราคาแตะแสนอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าซื้อใช่ไหม
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
<laughs> นี่คิดผิดถนัดเลยคิดผิดถนัดเลยเพราะว่าตอนนี้ราคาก็หลายเท่าตัวนะครับจริงๆแล้วเข้ามานานแล้วแหละแต่มัวแต่ศึกษาไม่กล้าตัดสินใจสักที
ใช่ โห ค่ะ อืมโหอย่างสมัยก่อนถ้าพี่บุญส่งซื้อมานะสายปัง ใช่ไหมคะพี่
สายปังแก้วฟ้าพวกนี้
สาย โอ้โห
ก็เคยตั้งแต่ยังไม่ไปอยู่กับเจ้าของเดิม
แสดงว่าพี่ แสดงว่าพี่บุญส่งนี่เห็นราคาควายตั้งแต่ยังไม่700,000สายดังๆยังไม่700,000
ยัง
แต่ณปัจจุบันนี้มันหลักเจ็ดหลักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าความ
ใช่ คือด้วยหนึ่งต้นทุนเราไม่มี
อืมค่ะ
ทุนเราน้อยแล้วก็เอิญว่าตอนนั้นเราก็ไม่กล้าตัดสินใจด้วย
อืม
ไม่กล้าตัดสินใจแล้วเลยเกิด นานจนนานแล้วก็ได้ไปเป็นชื่นชมของคนอื่นนะ
ค่ะเมื่อก่อนยังราคายังไม่ขนาดนี้แต่ปัจจุบันนี้คือราคาเจ็ดหลักหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าเกิดจาก
ครับ
ยังไงอะคะพี่เกิดจากสาเหตุตรงไหนว่า
พี่มองว่าเกิดจากความต้องการของ พี่น้อง คือปัจจุบันนี้มันไม่มีอาชีพพูดตรงๆว่า
อืมค่ะ
อาชีพในโลกนี้มันเริ่มลดน้อยถอยลงยิ่งมาเจอภาวะเศรษฐกิจเจอโควิดหรือว่าเจอเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาแทนแรงงานคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ห้างร้านบริษัทต่างๆก็เริ่มจะ
ปลดพนักงาน
ปลดพนักงาน
จุดหักเหที่มาเลี้ยงควายใหญ่ควายงามเนี่ยนอกจากความชอบส่วนตัวแล้วพี่มองยังไงต่อไปคะพี่
ก็คือมองว่าผมมองว่า อาชีพการเลี้ยงควายเนี่ยหรืออาชีพการเลี้ยงวัวเนี่ยผมว่ามันจะมีความยั่งยืน
อื
มองถึงเรื่องความยั่งยืนนะฮะซึ่งกูรูควายอย่างที่เรารู้จักก็คือท่านรองอเนก
ค่ะ
เตาสุภาพก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ให้ความรู้นะฮะที่ผมได้รู้จักท่านเนาะให้ความรู้ให้คำแนะนำต่างๆก็ถือว่าเป็นครูคนหนึ่งนะฮะที่เขา
ค่ะ
ให้คำแนะนำนะครับ
ค่ะ
ทีนี้การเลี้ยงควายผมมองว่า ทุกอาชีพอ่ะ มันเริ่มลดน้อยถอยลง
อืม
แต่อาชีพเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยกลับมันลดลงด้วย ลดลงนะปศุสัตว์ไม่ควายวัวเนี่ยก็ลดลง ที่มันเป็นกระแสคือเรื่องพี่มองอาจจะสวนทางกับแม่น้องเต๋อเพราะเมื่อก่อนคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะนะ
อืม
แล้วก็ทิ้งไปเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะคนก็เลี้ยงเยอะอยู่
ค่ะ
แต่มาช่วงหลังๆนี่คนไม่เลี้ยงแต่ที่เห็นเป็นข่าวทุกวันนี้ว่าคนนั้นมีควายคนนี้มีควายมันแค่เป็นส่วนน้อยเอง
อืม
ซึ่งตลาดควายตลาดวัวเนี่ยผมว่ายังกว้างอีกเยอะอยู่พี่ว่าไม่ตันหรอกเพราะว่ามันเผื่อจะได้ลูกควายแต่ละตัวก็เป็นปี
ปีใช่ใช่อย่างที่บุญส่งบอกเพราะว่าควายท้องนี่เป็นปีเหมือนกัน11
<laughs>
เดือนเลยอะค่ะกว่าจะได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับแต่พี่มองว่าคน ที่มัน สื่อคนนั้นเลี้ยงคนนี้เลี้ยงก็มีไม่กี่คน
อืม
ต้องถามว่าไปดูตามหมู่บ้านน่ะ หมู่บ้านหนึ่งเลี้ยงกี่คนพี่มองว่าในอนาคตเนี่ย คนที่จะเป็นเกษตรกรได้ก็คือ คนที่มีฐานะหน่อย
อืมไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ
มันจะไม่เปลี่ยนมัน
มันตรงกันข้ามเลยนะพี่อ่าค่ะ
จะตรงกันข้ามคนจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต่อไปก็คนมี ทุนหน่อย
ใช่
ถ้าชาวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วอนาคตก็ไม่ไหวเหตุผลเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่าเราเป็นหนี้เป็นสินกันผลสุดท้ายก็ต้องขายที่ขายทาง
อืมอืม อืมพี่บุญส่งก็มองว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้มีรายได้สู่ครอบครัวของเราทุกเดือนอะไรเงี้ยก็คือเริ่มการเลี้ยงควายเลี้ยงวัว
ใช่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 ก็ การเลี้ยงควายก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เรามีรายได้ยิ่งปัจจุบันนี่กระแสควายนี่
ค่ะ อืม ค่ะ
มันค่อนข้างมาแรง
แต่เรามาดูนี่นะคะดูลักษณะเด่นนี่เขาหันบั้นท้ายมาพอดีเลยครับ
ไอ้เจ้าภูเขาไฟนี่เขาจะได้เจ้าเนื้อมาจากสาย
ภูเขาไฟ
ไข่
เพชรอุดร
อืมเขาเริ่มนิ่งแล้วนะคะก็เริ่มคุ้นเคยกับคุณแม่แล้ว
แม่ดูไข่ดิ แม่ดูไข่ดิ
พี่เต๋อบอกว่าดูไข่ไข่เขาใหญ่มากเลยอะค่ะพี่บุญส่ง
เพราะว่าเขาจะเจ้าเนื้อมาจากสายเพชรอุดรแล้วได้สายโครงสร้างมาจากสายของสายอุทัยสายสุดหล่อ
ค่ะ ค่ะโอ
นะครับก็
้
ในมุมมองของผมนะเพราะควายตัวนี้น่าจะเป็นการลงตัวระหว่างสายอีสาน
กับสายภาคกลาง
กับสายภาคกลางสายอุทัยนะฮะก็คิดว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกร
อุทัย อื ม อืม หนูถือว่ามองว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยล่ะค่ะเพราะว่าถ้าท่านใดนะคะอยากจะปรับโครงสร้างของควายก็เราก็ต้องเน้นโครงสร้างที่มีความใหญ่ความหนาและอย่างภูเขาไฟอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นของเขาแล้วนะคะคือลักษณะพ่อพันธุ์นี่เรื่องรังไข่เขา
ครับ
จะต้องใหญ่พี่เต๋ออยากจับไหม
เอาไข่พี่เต๋อกับไข่ภูเขาไฟไข่ใหญ่กว่ากัน
ไข่เต๋อดิ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วคุณหลานสุดยอด
นี่นะคะดูไข่ของเขานะคะพี่เต๋อดูไข่ของเขานี่
อืม
จับได้เหรอ
จับได้นิ่มมากเลยอ่ะ
อืม
แข้งขาเขาใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ครับก็โอเคอยู่นะผมว่าก็ด้วยวัยเขาตอนนี้กำลัง
เหมือน กี่ปีแล้วคะพี่
5 ปี 8 เดือน
โอ
ด้วยความสูง173พี่ก็ว่า
้ โห
มันน่าจะไปอีกสัก
2 เซน 3 เซนใช่ประมาณ175
2 ถึง 3 เซน นะฮะ
76 ประมาณ
อาจเป็นไปได้อาจเป็นไปได้นะครับ
อืม
ก็คิดว่ามันจะเป็น
เพราะว่าควายเขาโตเต็มที่7 ปีเนาะพี่เนาะ
ประมาณ7 ปีอย่างพี่เราเลี้ยงแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เห็นไหมยังกินอาหารนะเขา จะชอบกินหญ้ากินฟางมากอาหารืเขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อ ม อย่างนี้เท่ากับว่าเขาเลี้ยงธรรมชาติเลยดิคะเนี่ยพี่เลี้ยงธรรมชาติเลยดิ
นะฮะ ก็ อาหารได้กินนิดเดียวเขากินไม่เยอะอาหารเรื่องการดูแลพี่ก็ ทีมงานก็ไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่
โอ้แต่นี่ก็หนูว่าเขาก็โหเขาก็นี่ได้กล้ามเนื้อได้โครงสร้าง
ก็เลยไม่ค่อยได้ลงบ่อไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้ปล่อยเท่าไหร่ส่วนมากก็ไปขังอยู่ในคอก
ค่ะ อื
นะฮะ
ม
ไปขังในคอกมากกว่าแล้วไม่ค่อยได้ปล่อยออกมาเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืมพี่บุญส่งเขาจะเน้นเรื่องโครงสร้าง
นี่เนื้อโครงสร้างครับเนื้อหนัง
เพราะว่า ดูเนื้อหนังดูนี่แต่คุณแม่ชอบอย่างคือเรื่องกระบาลเขากระบาลเขานะคะนี่
เนื้อ แต่บ้านเขาออกไปในแนวลุงเพชรนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นกระบาลเขายุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างนิยมแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าใหญ่มากเลยนะคะหน้าตาเขาหล่อมากเลยนะคะใหญ่ความ
นิยมแบบนี้ นะฮะ ก็ เรื่องความหล่อก็พอดูได้ครับ
ถือว่าหล่อเลยนะ
<laughs> ก็พอดูได้
หน้าตาเขาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า
ช่วงตรงนี้เท่มากเลย
แต่ผมไม่เคยทำประกวดไง
อืม
ไม่เคยเข้าสนามประกวดไม่เคยได้เข้าเพราะว่าการจะทำประกวดเนี่ยมันต้องมีเวลาให้เขาหน่อย
ใช่ค่ะถ้าดูหน้าอกของเขาดูขาเท้าเล็บเท้าเขาใหญ่มากเลยอะค่ะเนี่ยนะคะเท้าเขาใหญ่มาก
ก็เท้าใหญ่เท้าใหญ่ฮะก็สไตล์ของเขาคล้ายๆกับลุงเพชรน่ะนะฮะคล้ายๆกับลุงเพชร
ใช่ค่ะ แต่ที่หนูมาคือหนูสะดุดตาเรื่องเขาเขาก็เท้าเขามากเลยเท้าใหญ่ขาใหญ่รู้สึกว่าอันนี้คือนี่หน้าตาของเขากระบาลเขานี่ชอบมากเลยนะคะใหญ่กว่ามือคุณแม่อีกนะคะนี่ใหญ่กว่าอีกอะใหญ่กว่าไปหลายมิลเลยอะค่ะพี่
ครับ ดู
แล้ว
ลำตัว
เรื่องกินเป็นที่หนึ่งเลยเห็นไหม
มือเต๋อไม่ต้องเทียบเลยอะ
<laughs> กินอย่างเดียวเลย
ใช่กินเก่งมากเลยค่ะอย่างนี้ดีนะคะคือเขาสามารถดูแลตัวของเขาเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลำตัวยาวมากเลยนะคะตัวนี้
กินเป็นที่หนึ่งเลย ครับครับ ตัวนี้ ไอ้ถ้าเขาเต็มควายมันจะดูดีกว่านี้นะในมุมมองของพี่ว่าถ้าภูเขาไฟเขาเต็มเนี่ยน่าจะดูดีกว่านี้
อืมค่ะ อืม
ครับแต่
ชื่อภูเขาไฟชื่อเหมือนเป็น ทุเรียนชนิดหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เป็นของดีของเมืองศรีสะเกษอีกหนึ่งตัวเลยนะคะนี่
ครับ อย่างคนศรีสะเกษก็เลี้ยงควายค่อนข้างจะน้อย
อืม
ค่อนข้างจะน้อยแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาให้ความสนใจพอสมควรแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะเด็ก
อุ้ยดูเท้าของเขาโหพี่ดูเท้าของเขาดิคะเนี่ย
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็ให้ความสนใจเรื่องการเลี้ยงควายค่อนข้างเยอะๆนะฮะ
อืมโหนี่ มองแบบอยู่คนละฝั่งกับพี่บุญส่งนี่มองไม่เห็นกันเลยนะคะเนี่ย
มอง ไม่เห็นมองไม่เห็นครับ
คือความใหญ่ของเขาความสูงของเขานี่มองไม่เห็นกันเลยอะค่ะ
มองไม่เห็นฮะ ก็คิดว่าถ้าเขาขึ้นอีกสัก2 เซนหรือ3 เซนที่เขาเต็มควายผมว่า
ค่ะ อืม
เดี๋ยวมีโอกาสให้มันเต็มก่อนน้องเต๋อค่อยมาเที่ยวกับลุงนะน้องเต๋
พี่เต๋ออยากขี่ไหม
อน้องเต๋อขี่ไหมลูกขึ้นได้ไหมนี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> พี่เต๋ออยากขี่แต่พี่เต๋อไม่กล้าเพราะหนึ่งความสูงของเขา
เอามาไอ้ลุงจะอุ้มขึ้นนะ
นี่แบบ นี่บางคุณแม่กับพี่บุญส่งมิด
มา
แม่มันจะวิ่งไหมอ่ะ
เลยอ่ะ
ไม่วิ่งลงไม่วิ่งอ่ะ
ไม่วิ่งหรอก พี่เต๋ออยากขึ้นนะคะแล้วบอกแม่ด้วยว่าอากาศข้างบนเป็น
อ่ะหนึ่งสอง เต๋อเบาเหลือเกิน
โอ้โห
กอดไว้ลูกกอดน้ำกอดน้ำ
แม่ แม่ แม่
กอดน้ำหน้าไว้ลูก
ไม่เอาแม่เดี๋ยวเขาวิ่ง
ไม่
ไม่วิ่งไม่
อ่ะ
วิ่งไม่วิ่งเขานิ่งมากเลยนะคะนี่
วิ่งลงไม่วิ่ง เรื่องวิ่งไม่วิ่งลูกเขาเป็นควายที่เชื่องเขา
ไม่วิ่งไม่วิ่งเต๋อ ควายที่เชื่องมากเลยเห็นไหมคะ
ควายที่เชื่องแล้วก็
อย่างนี้ถ้าใครอยากจะมาชมภูเขาไฟอย่างเงี้ยพี่บุญส่งเปิดให้เข้าชมไหมคะหรือว่า
ก็ถ้าเป็นไปได้ให้มาเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อ๋อ
แม่
เพราะว่า
มันกว้างอ่ะ
กว้างกว้างยังไงพี่เต๋อลำตัว
มันกว้าง
ดูดิขาเจ็บเลยอ่ะ
ขากว้าง <laughs> แสดงว่าลำตัวใหญ่ยาวใหญ่ยาวนี่นะคะพี่เต๋อทดสอบแล้ว
ลำตัวใหญ่ครับลำตัวใหญ่แล้วก็หนาก็ลึกแล้วก็ น้ำหนักตอนนี้พี่ก็มองว่าน่าจะแตะ 1.5 ตันนะน่าจะถึงนะ
โอ้โห
เพราะเมื่อปีประมาณปีครึ่งอะพี่ชั่งได้ขาด20 กิโลจะตัน
อื
3ตอนนี้ไม่ได้ชั่งนานละ
ม ค่ะโอ้
ก็มันก็ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ใหญ่จริงๆนะคะพี่เมื่อกี้พี่บุญส่งอยู่ทางนู้นแล้วอยู่ทางนี้มองแทบจะไม่เห็นหน้ากันเลยมองไม่เห็นคือเนื่องจากความสูงของเขา
นะ มองไม่เห็นครับเดี๋ยวไปยืนให้ดู
พี่เต๋ออยู่เฉยๆนี่นะคะ
เห็นกันไหม
ไม่เห็นเลยหนูมองดูนะคะนี่คือมองไม่เห็นพี่บุญส่งเลยนะอยู่คนละฝั่งนี่คือความสูงความใหญ่ของเขานะคะ
แม่จะเสียวอ่ะ
ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะคะนี่ถ้าใครจะปรับเรื่องโครงสร้างอะค่ะ
แม่จะไม่กล้า
ไปกลัวทำไมเต๋อปกติเต๋อไม่กลัวควายอยู่แล้ว
ใช่แต่
มันไม่กล้ามองล่างอ่ะ
มันสูงใช่ไหม
สูงไหมลูก
<laughs> พี่เต๋อบอกสูงมาก
ไหนว่าไข่ใหญ่กว่าภูเขาไฟดูสิ
<laughs> โอ้นี่นะคะนี่ถ้าใครจะปรับโครงสร้างหรือว่าเน้นควายที่มีโครงสร้างหน่อยก็ภูเขาไฟก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้
เป็นอีกทางเลือกทางหนึ่งของเกษตรกรเนื่องจากพ่อพันธุ์ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับมันมีหลายตัวให้เลือก
ใช่ค่ะเป็น ใช่ หลายตัวหลายตัวค่ะ
หลายตัวให้เลือกอยู่ที่ว่าเราชอบสไตล์ไหนนะครับยังไม่รู้จัก
ภูเขาไฟคือสามารถจับต้องได้นะคะเกษตรกรสามารถจับต้องได้และนี่นะคะดูหน้าอกของเขา
จะต้องได้อยู่ 500 นะครับ ก็เป็น น่าจะเป็น พันหลอดสุดท้ายที่จะอัพราคา
อ๋อ อืม
น่าจะเป็นพันหลอดสุดท้ายเพราะหลังจากหมดตัวนี้ก็คงได้อัพราคาน้ำเชื้อขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนต้องดูอีกทีเดี๋ยวให้ลองรีดดู
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ ติดต่อทางฟาร์มได้ไหมคะ
ก็ติดต่อทางฟาร์มได้แล้วก็
อืม
Facebook ก็ชื่อบุญส่งยิ่งใหญ่
ถ้าหนูสนใจภูเขาไฟอย่างเงี้ยพี่พอเปิดราคาอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่ตัวนี้
โอ้โหมันก็พูดยากนะของรักของหวง <laughs> ก็ไม่ปิดกั้นนะฮะก็ไม่ปิดกั้นแต่ใครสนใจ
<laughs> ของรักของหัว ค่ะ อืม สนใจจริงๆก็มาคุยมาชมภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ย
มาลองมาคุยกันนะครับมาดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าผมปล่อยไปแล้วผมไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหน <laughs> ผม
อ่า อืม
ก็คิดอยู่นะฮะก็ด้วยความรักเผื่อจะได้เข้ามามันก็
ค่ะกว่าจะได้กว่าจะค้นหาเฟ้นหาภูเขาไฟ
ใช้เวลา ใช่มันก็ไม่ใช่ง่าย
ในความ ในความใจที่ใจเราชอบเลยอย่างนี้
แล้วก็ มีเหล่าพอที่ค่อนข้างเรารู้ชัดเจนนะครับมันก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะทำใจลำบากอยู่แต่ถามว่าถ้ามีคนมาชอบจริงๆอ่ะเดี๋ยวเข้ามาคุยกันครับ
โหแต่ตัวนี้เขานั่นจริงๆนะคะเนี่ยใหญ่ยาวยาวจริงยาวกว่าคุณแม่เยอะเลยอะค่ะนี่นะคะท่านใดสนใจอยากจะมาชมหรือว่าอยากจะมาชอบภูเขาไฟมากๆก็มาคุยกับพี่บุญส่งได้เลยนะคะนี่นะคะพี่เต๋อดูหน้าอกของเขาดูลำตัวของเขาดูแข้งขาของเขา
คือน้ำเชื้อตอนนี้ก็ยังอยู่กับผมอยู่แต่ถ้าเปลี่ยนมือเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าน้ำเชื้อต้องพุ่งขึ้นกว่านี้
อ๋อตอนนี้คือพี่บุญส่งมีน้ำเชื้อยังพอมีน้ำเชื้อที่จะแบ่งปันอยู่ใช่ไหมคะพี่
ก็ประมาณ 1,000 หลอดสุดท้าย
โอ้พันเหลือพันหลอดเองเหรอคะ
1,000 หลอดสุดท้าย
โอ้แล้วจะมีการรีดอีกไหมคะพี่หรือว่า
ก็จะรีดอยู่ฮะ
ท่านใดสนใจนะคะอยากจะ สนใจน้ำเชื้อแล้วก็อยากจะให้ภูเขาไฟผสมจริงก็มาได้ที่ฟาร์มเราเลยนะคะพี่บุญส่งยินดีทุกอย่าง
ติดต่อคุยกันได้ ยินดีครับ
ยินดีนะคะ
อยู่ที่ว่าเราคุยรายละเอียดกันว่าแบบไหนจริงๆแล้วการผสมจริงมันก็ความเสี่ยงมันก็สูง
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าควายที่เขามาผสมกับเราเนี่ย
แล้วพี่แต่พี่ก็รับใช่ไหมคะรับ
แล้วมันคือผมต้องตรวจต้องให้หมอตรวจเลือดก่อนนะฮะอย่างสมมติว่า
ค่ะ
อยากมาผสมอีกสัก 3-4 วันเนี่ย
ค่ะ
ควายจะเป็นสัตว์ ก็มาไว้กับผมแล้วผมจะให้หมอเขามาเจาะเลือดตรวจดูก่อนว่า
อ๋อ
เพราะว่าเราต้อง save ควายเราด้วย
เราด้วยใช่ใช่
save ควายคนอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ save ภูเขาไฟเราด้วย
save เพราะว่าควายที่เขามาฝากแต่ละตัวราคามันราคาสูงทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
พี่ก็เห็นมาหลายตัวนะเห็นมาหลายตัวแล้วก็
ค่ะ
พี่ก็ยังฝังใจกับตัวนี้อยู่จะรอจนพี่เขาอยู่ดีๆพี่เขาบอกว่า
อืม โหรอตั้ง2 ปีเนี่ยความอดทนมากเลยอะค่ะ
2 ปีกว่าฮะ 2 ปี <laughs> กว่า
กว่าจะได้ภูเขาไฟมาอยู่กับพี่บุญส่งได้
ก็ใช้เวลาพอสมควรในเมืองไทยที่ควายระดับ170อัพมันก็นับตัวได้เนาะนับตัวได้
โห ใช่ใช่ใช่
แต่เรื่องการถ่ายทอดพันธุกรรม
พันธุกรรมค่ะ
ก็ต้องอยู่ที่ว่ามันจะแมทกับตัวไหนแมทกับเราไหนนะครับมันก็เป็น
อืม อันนี้คือมีทายาทของเขาบ้างยังคะพี่
ก็อยู่กับพี่ก็พอมีบ้างอ่ะก็พอมีบ้างครับก็
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นแม่บ้านๆนะครับแม่บ้านๆแล้วก็
ค่ะ เขาส่งลูกออกมาเป็นไงบ้างคะพี่
ที่อยู่กับผมนี่ก็โอเคนะผมก็โอเคในระดับหนึ่งอยู่แต่ที่เคยไปอยู่กับ
ค่ะ อืม
คอกเดิมของพี่พีบูเนี่ยตัวนั้นก็โหตอนนี้อยู่กับเสียโอชื่อเจ้าเมืองไทย
อืม
ราคาก็
ไปไกล
ไปไกลฮะ
อื
เห็นว่า
ม
2 โลกว่าแล้วตัวผู้
โหไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยทายาทภูเขาไฟเอ๊ะอย่างนี้พี่บุญส่งมีเทคนิคในการดูพ่อพันธุ์สายพันธุ์ดีๆยังไงบ้างคะพี่กว่าเนี่ย
เห็นว่า2 โลแล้วนะ ก็ ถ้าดูให้ผมมุมมองผมนะ
ค่ะ
ให้ยึดเหล่าเป็นหลักก่อน
อืม
ยึดถ้าภาษาอีสานบ้านผมก็เรียกว่าแนว
อ๋อยึดแนว
ยึดแนวยึดเหล่า
แนวเป็นหลัก
ยึดเหล่า
ยึดเหล่าเป็นยึดเหล่ายึดกอ
ยึดเหล่ากอว่า
ว่าไงคะภูเขาไฟ
เหมือนคนอ่ะ
เนี่ยคุณแม่มองไงชอบสะดุดตาตรงนี้เขามากเลยอะค่ะกระบาลช่วงตรงนี้เขาจริงๆเลยอะค่ะความหล่อในตัวของเขาจริงๆเลยอะควายชลบุรีนี่คือนี่แข้งจะได้ความสูงความยาวของความสูงความยาวของเขานะคะ
ได้ความสูงฮะได้ความสูง ครับ
ลูกเป็นลูกครึ่งผสมจริงๆนะคะคือ
ลูกครึ่งผสมนะครับผสมอุทัยกับชลบุรี
ลูกครึ่ง กับ ใช่ค่ะดูแข้งขาของเขานะคะอันนี้คือมาทาง อุทัย
ก็ถือว่าเป็นแม่บล็อกแม่หนึ่งที่พอดูได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
น้องชายเขานี่ อยู่ที่นิลนีฟาร์มเขาใหญ่ก็
อ๋อ
ชื่อเจ้าเก้าล้าน
9 ล้านอ๋อนี่เป็นพี่สาวของเขา
เป็นพี่สาวของเก้าล้านครับ